สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใน Minecraft PE นะครับ ก็ของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมผมใช้โปรแกรม LEET จุด โปรแกรมที่อยู่ในหน้าคุณเนี่ยแหละครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับ ก็เลือกอีเมลสักอีเมลหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่สร้าง ที่ยังไม่สร้างเข้าในแอปนี้มาก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดครับ กดเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า loading server data นะครับ ก็แบบว่าอย่างเงี้ยครับ ก็ server name ชื่ออะไรครับ ตั้งเป็นเอ่อ G H เอ้ยชื่อ P E E หนึ่งหนึ่งเอ้ยสองดิสองนะครับ ต่อไปอันที่สองคือชื่อแอดมินนะครับ แอดมินผมเป็นอันนี้ แอดมิน กดเข้าไปมันก็จะบอกให้เอา อันแรกก็เป็นพื้นแบบ Survivor ธรรมดา อันสองเป็นพื้นราบ อันสามเป็นอะไรไม่รู้ผมไม่เคยนะ โอเคครับ ก็ไม่ก็กดอันแรกไป แล้วก็รอกดโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็สอนไม่เกินห้าทีหรอกมั้งนะครับ โอเคครับ รอสักครู่ครับ มันต้องรอนานนะฮะ นะ มัน มันก็เน็ตมันไม่ค่อยดีฮะ นะครับ ก็ channel ผมเนี่ย ก็มีมีคน cast เกมสองคนแล้วนะครับ ก็มีผมแล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนนึงนะครับ ผมจะแนะนำตัวนะครับ ผมก็ชื่อเล่นผมชื่อพีนะครับ ส่วนอีกเพื่อนคนหนึ่งชื่ออมนะครับ ก็เขาจะมา cast เกมด้วยนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะ cast เกมวันไหน ส่วนมากผมจะ cast เกมนะครับ โอเคครับ กดโอเคเสร็จแล้ว เครดิตข้างบนคือ เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ของคนดอลลาร์นะครับ เจ็ดสิบ บาทดอลลาร์ โอเคครับ นี่ สิบ วันนะ นี่เปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ว ส่วนนี้เป็น add assist เอ้ยไม่ใช่ดิ asset เป็นแบบว่าว่าอะไรอะเราเรียกว่า port point อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็น ไอ ดี server อ่ะ พูดง่ายๆ โอเคครับ อันนี้ server setting นะ อันนี้ก็เป็น server name ชื่ออะไร อันนี้ โอ พี เป็นชื่อ admin อันนี้ survivor อันนี้อะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนนี้จะตั้งอะไรไม่ตั้ง จะตั้ง ถ้าจะตั้งคุณเอาเอาอันล่างสุดเลยนะครับ อันที่ไม่เขียน L A R G E นะครับ แต่ผมไม่ตั้งขี้เกียจ ผมจะได้ทำแบบเร็วๆขึ้นนะ คุณต้องตั้งนะครับ ไม่งั้นมันไม่ดี มันไม่ได้นะครับ ส่วนอันนี้คุณก็ต้องปรับแบบนี้ ผมกะว่าจะไม่ปรับแล้ว มันเสียเวลานะครับ แต่ก็ต้องทำนะ โอเคนะครับ เห็นข้างล่างไหมครับ ที่เขียนว่า W H I T E L I S T นะครับ นั่นคือแบบให้คนอื่นเข้าได้นะ ป้อนชื่อเข้าได้อะแบบชื่ออะไรก็ได้เข้าได้นะครับ โอเคครับ รอสักครู่ มันจะนานนะผมเลยไม่ชอบนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้ว ต่อไปอันนี้เป็นออนไลน์กี่คน อันนี้จำกัดห้าคน จะมีคนนะ แต่เครดิตมันจะเยอะนะครับ มันจะหมดเร็วนะ ส่วนไอ้ login login ใครจะ login ก็ได้นะ แต่ไปสมัครที่ LEET เองนะครับ ส่วนอันนี้ก็ส่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะส่งยศให้นะครับ โอเค ข้างล่างมันจะเสียเงินหมดเลยนะครับ กี่บาทกี่บาทอะไรเงี้ยนะ ถ้าสมมติว่าวันหมดแล้วคุณก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ มันยังไง มันเอาแป๊บเดียวพอนะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะ รอสักครู่นะครับ กี่กี่นาทีละสี่นาทีละ โอเค เสร็จแล้ว ข้างล่างมันก็จะเป็น World Edit ก็มีนะ World Edit ก็สามารถสร้างได้แต่มันจะเสียเงินเยอะนะครับ พอเราเปิด มันจะบอก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครดิตเลยนะ หมดพอดีเลย หมด หมดตังค์กันพอดี โอเคครับ ผมไม่ได้ซื้อนะ อ๋อ อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่ง อันนี้เป็น close map ก็ไม่ใช่ close ดิ close map อะไรสักอย่างนี่แหละ show map show อะไรเนี่ย นั่นแหละครับ มันก็คือการลง map map ที่ต้องการจะเล่นนะครับ ก็มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า มา ของเราเป็น A หนึ่งหนึ่งแปดสามหกแปด นะครับ อ่ะ เราจะเข้า Minecraft กัน ว่าเซิร์ฟเวอร์เราเปิดหรือยังนะครับ วิธีทำกดเข้าไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอกด Open in Minecraft นะครับ กดเข้าไป ถ้าเครื่องใครเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็สามารถเล่นที่ Minecraft ได้เลยนะครับ แต่เชื่อมเครื่องเครื่องเฮ้ยแป๊บนึงนะครับ เครื่องใครใช้ สามจี ก็จะแบบว่าต้องใช้ Block Launcher นะครับ ไม่งั้นเข้าไม่ได้นะ ผมใช้ สามจี นะครับ ต้องใช้ Block Launcher นะครับแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับ ขอ ขออัดไม่นานนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เห็นว่า พี อี อี สอง นะครับ ในคลิปหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ติดตามเพื่อนผมกับผมได้ในช่องสุทธิพงษ์นายอินด้วยนะครับ บายอย่าลืมกดไลค์นะครับ